โอเคนะครับ วันนี้เป็นตอนจบนะครับสำหรับแปลงอินเวอร์เตอร์ hitachi นะครับอินเวอร์เตอร์ เป็นระบบ no frost ธรรมดานะครับ นะครับ หลอดไฟก็จะได้นะครับ ความเย็นได้นะครับ อ่าดูไอดูไอ ความเย็นได้ปกตินะครับ อ่ามีไอด้วย อ่า ข้างล่างจะไอ้นั่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะว่ามันใส่ เทอร์โมสตัทนะครับมันจะ แง้มๆออกมาปิดไม่สนิทเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่องความเย็นก็โอเคนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ หลังจากที่ผมลองมาสามวันสี่วันนะครับ คอมนะครับคอมจะใช้ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับถ้าแรงกว่านี้ก็ความเย็นจะเร็วกว่านี้นะครับ ผมก็ใช้ ตัวนี้ก็โอเคผ่านอยู่นะครับ ทำไมต้องแปลงล่ะครับ ก็แล้วแต่นะครับผมอยากแปลง อพอดีเครื่องนี้มันรั่วนะครับ มันรั่วก็เลยต้องใส่ แผงร้อนช่วยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะดูข้างในกันนะครับ ถอดปลั๊กก่อนครับ ดูข้างในช่องฟิตนะครับ นี่แข็งใช้ได้นะครับ สามวันแล้วนะครับ จะดูว่ามัน โอเคไหมนะครับ แกะข้างบนก่อนนะครับ ทำไมออกง่ายจังครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้อุดไว้นะครับ หรือไม่อยากอุดก็ลองดูนะครับว่ามันจะโอเคไหม พัดลมก็จะลงมานี่นะครับลม ลงมาช่วงนี้ อ่ามันจะมีลิ้มล็อกอยู่ครับนี่ล็อกสามสามจุด แล้วก็แง้ม อ่า ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าน้ำแกะน้ำแข็งไม่เกาะเยอะนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ผ่านมันก็จะเริ่มเกาะขึ้นมานะครับเพราะว่ามันไม่สั่งละลาย สาย สาย thermo นะครับเทอร์โมสตัทนะครับแนะนำให้ ถ้ามันสายเล็กแค่นี้เราก็ แนะนำให้เป็นเป็นสองสาย สองสายต่อเส้นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะมีขึ้นมาสองเส้นนะครับ สองสายต่อเส้นหนึ่ง ผมก็จะไม่อธิบายมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นช่างนะครับทำวิธีนี้นะครับแปลง จะรู้นะครับว่า เราจะใช้ควรใช้ สายขนาดไหนนะครับ อันนี้เราจะต่อใหม่แล้วกันนะครับ นี่เป็นสายฮีเตอร์นะครับ ฮีเตอร์จะเป็นสีแดงนะครับของ hitachi เครื่องนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีพัดลมไปพ่วงด้วยนะครับ ฮีเตอร์ ถ้าจะให้ดี ใช้ท่อหดนะครับ ท่อหด อันนี้ทดสอบนะครับ ก็เลยใช้ แบบนี้นะครับ สายนี่นะครับประมาณนี้ครับ อันนี้จะมีสีส้มกับสีฟ้านะครับ เข้า พัดลมหนึ่งข้างแล้วก็ตัวนี้ สายฮีเตอร์ นะครับ เข้าต่อเข้ากับกับ สายพัดลมหนึ่งข้างจะต่อเข้ากับฮีเตอร์นะครับ ข้างหนึ่งนะครับ นี่เป็นสายฮีเตอร์นะครับ แน่นแน่น อ่ะประมาณนี้นะครับจะได้ไม่งง อ่ะ นี่ไบเมนทอนนะครับ ไบเมนทอน ไบเมนทอนคร่าวๆก็จะต่อ ผมอธิบายไปคลิปที่แล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ไบเมนทอนนี่ครับ ก็จะต่อกับ ขาวขาวกับดำนะครับ เข้าไบเมนทอนข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งของไบเมนทอนนะครับก็จะต่อกับนี่ ต่อพ่วงกับนี่นะครับ ฟิวนะ คนที่ดูคลิปที่คลิปแรกก็จะรู้นะครับว่าฟิว มายังไง แล้วไปเข้าไหนนะครับ นี่ครับ ฟิวฟิวเส้นหนึ่งนะครับก็จะมาจาก นี่นะครับ สายนี้นะครับ อ่า หลุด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 ง่ายยังวะ อ่านี้นะครับ ขออภัยนะครับ อธิบายไม่ต่อเนื่องนะครับ อ่า คนที่เป็นช่างก็น่าจะรู้นะครับ จากนี่มาเข้าฟิวนะครับ จากสายนี้มามาเข้าฟิว เทอร์โมฟิว แล้วค่อยไปลงหามิเตอร์อ่าเทอร์มิเตอร์เอ้ย อ่าฮีตเตอร์นะครับสายฮีตเตอร์ นี่เป็นสาย thermo thermo เก่านะครับผมตัดออกแล้ว ไม่ได้ใช้ พันไว้นะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับหมด คือจบจบนะครับก็ต้องพันให้มันแน่นนะครับ ต่อไป ต่อไปมา ต่อไปก็จะแปลง อันนี้ของซัมซุงเหมือนกันนะครับเป็นวงจรหลังเตาอันนี้ที่ดีนะครับ วงจรนี้จะดีเพราะว่า มันจะไม่ไม่ต้องใช้เทอร์โมตัวใหญ่ ก้นก้นมันใหญ่ แล้วก็ หลายๆอย่าง เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็อินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับ รอชมนะครับรอติดตามนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับกดแชร์ไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ